มาเริ่มเลย
เรียงได้เลยจื้อซะเนาะ
แก้ว
แก้วสี่แก้ว ห้าแก้ว
รดน้ำก่อน
สุขภาพแข็งแรง ปัดจุนมารับปัดจุนนะแม่นะ
เออทีมนั่งสวยๆนั่งสวยๆกดไลค์กดไลค์หน่อย กดไลค์ค่ะ
ไปทางนู้นจบเลย
โอ้ไม่ได้ ต้องอยู่อีกนาน No no
ปีนี้ประเวศสุดยอด
จัดเต็มเลยเนาะปีเนี้ย
สุดยอดจัดเต็มเลยประเวศ นี่
รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหน อยู่นี่แหละมั้งเนี่ย
หัวหน้าฝ่ายอย่างนี้แหละหัวหน้าฝ่าย
อ๋อรางวัลอยู่นี่
เวทจัดของได้เยอะแยะเลยอ่ะเนาะ
หัวหน้าฝ่ายนี่
ดูดูดูแต่มะละกองาม
เขาจะแต่งงานปีนี้แหละโอ้ยสาธุ
เว้ยตายายจองได้จองจืด
สาธุ
นี่
ดีครับ พี่สุมนาสวัสดีครับ
ตาใหญ่เนอะ
พี่สุมนาสวัสดีครับ
โอ้
จะใส่ซองให้
เบียร์ลีโออีก
สวัสดีครับ
นี่สองคนนี่จะใส่ให้คนละหมื่นเลย
ฮ่องกง ฮ่องกง หงทอง โอ้ สักอย่างเลยเกียรติ
นี่ นี่ คนนี้จะ
โอ้ย ยายตา โอ้ยตาพร ยายทิว ตาบิง ยายจีฮอน โอ้ โม ผู้นำ นี่ โอ้ มือจิรีผู้นำนะ โอ้ย กូនចៅមានโชคមានលាភเนอะ នៅស្នុកសុខសប្បាយเนอะ ตาใหญ่
สวัสดีครับ ผมสวัสดี
โอ้ บาโบแล้ว อันนี้คันนา โอ้เยอะแยะเลย ตายาย อันนี้ชุดไปวัด ชุดตายาย นุ่งไปวัดเย็นนี้นะคะ จ้า
ไม่
โอ้ตายายไงแน่ไงเป็นทมเนิกหมดเรียงใดเรียงจืนสันเนอนี่โฮปซาโฮปโอยหูบอดโบดละเนเวติดะบันเจริญนะยายทิพย์ตะพองบอดโบด อ้อยยายตาอ้อยบางโอน เธอซีรัวซีอ้อยเมียนเนออ้อยเมียนความสุขความเจริญ เนี่ย ส้มพองเด้ออันนี้ส้มพอง
เขาเน็ตไทยเหรอ
ช่วยกันขยับหัวหมูให้หมด
เอ๊ะ
หัวหมูเยอะๆเลย ทำไมไม่รักกันก่อนหัวหมูนี่
นี่ จะโอนที่หนึ่งนี่จะโอนที่สอง
ทำอะไรกัน
เมียดาวเรือมั้ย โอ้ยเมียใครไว้
ทำอะไรกัน
แม่ใครนี่โอ้ยชั่วกัน ไม่ใช่แม่ใครหรอก
เชื่อเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
อยากได้ปลา
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
ให้เรียงใดก่อน
อยากเรียนใด
นี่แหละ กินไร หาปลาเก่ง หาปลาเก่ง
อันนี้อย่าเทเยอะนะ เสียดาย
อย่าไปใกล้
ดูได้มันจะไม่สงกรานต์
ขนาดไม่เยอะนะ
พยายามเป็นหน้าออก 50
นี่43รู้หรือไม่ว่าหลานกลัว
ไม่เป็นหน้าออก ไม่กำลังเก็บผ้าอยู่ว่าเชียวเต้นแบบไหน
หอมหน่อย
นี่ลูกเขานอนผวาเด้อ
ไปเน่งน้ำเวียนครั้ง
ไปไหม
พ่อมาช่วย
อะไรเราชื่ออะไร
เดี๋ยวเชิญนั่ง
เอออย่าเชียวนั่งตรงนี้แหละเออ กินกับเรา ยายเชียวนั่งเหมือนแม่ไม่ได้หรอกเชียวตกแน่เลย
น่ารัก
เอ๊ะ เอ๊ะ ป้าแล้วทำไมกลัวเขาไม่เป็นพี่น้องกัน
วันนี้เหรอ
ในบรรดาพี่น้อง ในบรรดาพี่น้อง ในบรรดาพี่น้องคนนี้ด่าเก่งที่สุด
อายุวิ่งให้เจริญเด้ออย่าเถิดเด้อ ให้พี่ยืนเด้อ
แดง แดง ในบรรดาพี่น้องคนนี้ด่าเก่งที่สุด
ได้ดีทุกคนเลยเต้นน่ะ
ใครชนะ แต่กล้องมาแล้ว
ป้าถ่ายอีกทำไมถ่ายไปแล้ว
อันนั้นคนน้อย
อะไร
ให้เลยตา
ได้รางวัลที่หนึ่ง
คนนี้เราก็มีรวยมีโชคมีเรียบเด้อเย็นที่ตะพองเด้อ ตอนนั้นอ่ะ
เรียกประเวทบาโบยนะ บาโบนะ ปล่อยประเวท เมียนโชคเมียนลาภ โอ้ปีนี้เขาก็ได้เป็นหัวหน้า
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แหละ
ด้วยบริหารด้วย
ไอ้นี่ก็เต้นไอ้นี่เต้น